ไอ้ตัวเนี้ยคือมันชิงฝน
ชิงฝนแน่นอน
เออตัวสำคัญน้ำสาจังหวัดตราดฝนเยอะมาก
ครับ
เออ
เออบางทีมันตั้งข้าวแดดแดงๆเนี่ยบางทีฉีดไปสิบนาทีก็แห้งแล้วอ่ะเพราะว่าเนี่ยสิบกว่าวันแล้วยังไม่ใบอ่อนเนี่ยชอบเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
ไอ้เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยกระจันเอ้เพลี้ยไฟมาตีตีตีเนี่ยมันจะแข็งไหมหมดเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ใส่ยา
เนี่ยเออครับผมยังยังยัง
ผสมแมกมานี่ไม่มาเลย สิบห้าวันเลยเหรอพี่
ครับผมประมาณประมาณประมาณ
อยู่ได้นานขนาดนี้เลยเหรอใช้แมกมานี่
แมลงไม่มารบกวนเราก็ยังไม่ค่อยอยากจะฉีดมันนะ
เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มี
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอถ้าธรรมดาถ้าเออเลยวันสองวันสามวันจะไม่ฉีดเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้ว
เราฉีดไปเวลาแห้งปั๊บมันก็เคลือบเกือบทั้งใบเลยแล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็น
ครับ
ก็เรามาดูตอนเช้าฮะตายติดใบเพลี้ยด้วย
จริงใส่ห้าสิบซีซีห้าสิบซีซีต่อถังสองร้อยลิตรอะหนอนตายติดใบ เห็นเห็นเลย
ถ้าเราไม่ใส่เลยฉีดแล้วกันแมลงเป็นยังไงบ้างฉีดถ้าฉีดแมลง
ผมว่ามันคงไม่ไม่ได้ผลนะ
แมลงก็
เหมือนเหมือนเนี่ยเสียยาเปล่าเสียทั้ง
เหมือนเดิม
โอ้
ยาเสียทั้งเหนื่อยแรงที่เรา
ครับ
คือเสียยาเปล่าเลยถ้างั้นถ้าไม่ใส่เนี่ย
จะไปฉีด เออใช่ใช่
วิลาวาตัวนี้เนี่ย
ที่คุณพี่สั่งมาเป็นชุด
เออ เออเป็นชุด
หลังจากใช้รวมกันแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ดีอ่ะดีดีใบใบใบมันใบนั่น
ใบมันใบเขียวออกมา
เออใช่ใช่ใบมัน
แล้วก็มีอันนี้คือเพิ่งฉีดมาเนี่ย
เออนี่เพิ่งฉีด
มันมียอดใหม่รัดออกมาใช่ไหมฮะฉีดไปกี่วันครับผมที่ใบเนี่ย
เออ อันนี้นะ
ที่ยอดใหม่มันรัดออกมา
อันนี้อยู่
นี่คุณพี่ฉีดไปกี่รอบแล้ว
อันนี้ฉีดไปสองรอบ
แค่สองรอบ
เป็นเดือนฉีด
ครึ่งเดือนฉีดนี่
เออ
สิบห้าวันเลยเหรอพี่
ครับผมประมาณประมาณประมาณ
อยู่ได้นานขนาดนี้เลยเหรอใช้แมกมานี่
อ่ะฮะ คือคือมันก็ยาคือมันแมลงไม่มารบกวนเราก็ยังไม่ค่อยอยากจะฉีดมันนะ
จากปกติฉีดเจ็ดวันสิบวันตอนนี้สิบห้าวันคือ
ครับ เออสิบห้าวันคือยืด
ยังไม่ฉีด
ใช่ใช่คือยืดเวลาได้อ่ะ
ยืดเวลาได้แน่นอนเลย
เออและอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ยคือมันชิงฝน
ชิงฝนแน่นอน
เออตัวสำคัญน้ำสาจังหวัดตราดฝนเยอะมาก
ครับ
เออ
เออบางทีมันตั้งข้าวแดดแดงๆเนี่ยบางทีฉีดไปเนี่ยไม่ทันเก็บสายเลยไม่ทันเสร็จเลยอ้าวมาอีกแล้วฝนมามืดตั้งข้าวมาแล้วมืดเก็บไม่ทัน
โอ้ครับ
ครับ
เออบางทีฉีดไปทิ้งมั่งไม่ได้ผลมั่ง
แต่ตัวนี้ไม่กลัวเลย
ผมว่าแต่แต่ตัวนี้ผมฉีดเสร็จแล้วผมก็แบบ
ไม่กลัวเลย
เออไม่ค่อยสุกลัวเพราะว่ามันผ่านแค่ว่า สิบนาทีก็แห้งแล้วอ่ะเพราะว่าเนี่ยสิบกว่าวันแล้วยังไม่มาใบอ่อนเนี่ยชอบเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
ไอ้เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยกระจันเอ้เพลี้ยไฟมาตีตีตีเนี่ยมันจะแข็งไหมหมดเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ใส่ยา
เนี่ยเออ
ผสมแมกมานี่ไม่มาเลย
ครับผมยังยังยัง
ตัวเพลี้ยจักจั่นหรือเพลี้ยไฟมันชอบกินอะไรฮะ
กินใบกินใบจะเพลี้ยเพลี้ยจักจั่นน่ะนะมันมันมัน
กิน กินใบหรือกินพวกใบยอดอ่อนแบบนี้เหรอฮะอ๋อ
กินใบเออใช่ใช่ใบจะอ่อน
พอกินแล้วอาการเป็นยังไงฮะ
เออ ใบมันไอจะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะใบจะไหม้ใบจะเสียไปเลยเออครับผมแล้วก็ตอนคืนก็เพลี้ยไฟตี
โอ้ใบไหม้ ใบเสียเลย
พอตีปั๊บนี่หยอดใหม่เลยหยอดหยอดหยอดตรงนี้ไหม้เออเพลี้ยไฟแล้วเพลี้ยเพลี้ยจักจั่นฝอยอะไรเงี้ยมัน
โอ้ ยอดไหม้ ร้ายกาจมากเลย
ร้ายร้ายพวกทำสวนที่คนทำสวนนี่ต้อง
ถ้าทิ้งไว้วันสองวันนี้สภาพจะเป็นไงถ้าพวก
ต้องเน้นตรงนี้ โอ้ไปเร็วเลย กินขอบไหม้หมด
เป็น ขอบไหม้ยอดเป็นก้านธูปเลยว่างั้นใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่แล้ว ถ้าใบอ่อนใบนั่นน่ะนะเพลี้ยไก่แจ้ขาวๆว่ามันรอ กินใบ
โอ้
ใบไปเลยอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ฉีดแมกม่าผสมยาฆ่าแมลงไปไม่มีเลยเหรอพวกนี้นี่
เออ ยัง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 ไม่เจอ
เหรอ
เออยังดีอยู่
ฉีดแต่สิบห้าวันแล้วก็ยังไม่โผล่เข้ามาให้เห็นเลย
ครับยังยังฮะ
มันไปอยู่ไหนหมดอะ
<laughs>
มันตาย
มันไปอยู่ไหนหมดทำไมไม่มา
คงจะตายอะนะผมว่าผมคิดว่าคงน่าจะ แบบโดนตัวตาย มันผมว่าจะเป็นไอ้ไอ้ยาเคลือบด้วย
ครับ
เพราะยาเคลือบคือมันทำให้สาร สารยามันจับจับที่ใบอยู่
ครับ แล้วกลางคืนมากิน
จับ จับที่ใบแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารด้วยไหมครับ
เออใช่ ใช่ใช่เพิ่มอีก
นะฮะ อืม
เพราะไม่งั้นมันผมว่ามันกินหมด
เพราะปกติฉีดทุกสิบวัน แต่ตอนนี้สิบห้าวันแล้วยังไม่เห็นตัวแมลง
อืม ยังยังไม่ได้ฉีดยังฮะ
โอ้ ถือว่าโอเคเลยเนาะดีมากเลย
เออก็ก็ ใช่คือมันสมมติมันจะแพงนิดนึง
ครับ
ครับ
นะมันจะแพงนิดนึงแต่มันยืดระยะ
แต่
มาบวกลบคูณหารแล้วผมว่าอันนี้จะดีกว่านะ
ครับ
เพราะว่าคือหนึ่ง จากสิบวันฉีดหรือเจ็ดวันฉีด
ครับ
เราไปสิบห้าวันฉีดเนี่ยมันก็ไปได้ช่วงแล้ว ประหยัดได้อย่างน้อยก็ สองรอบหรือรอบ
โอ้ครับ
เนาะ
อืม
เออ
ที่สำคัญคือต้นทุเรียนเราสมบูรณ์
เออใช่ใช่
ไม่มีแมลงกวนไอ้
เออไม่มีด้วย
นี่คือที่เราต้องการผลลัพธ์แบบนี้
เออครับ
ครับผม ที่นี่ที่ไหนครับคุณพี่
ที่
อยู่หมู่บ้านอะไรครับ
อ๋อหมู่บ้านพงตะเข้ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราด
ตำบลเนินทราย
อำเภอเมือง
อำเภอ
เมืองจังหวัดตราด
อำเภอเมืองตราดโอ้
ครับผมครับ
วันนี้ต้อง
ขอบคุณพี่มากเลยนะคร
ขอบคุณคุณพี่
ครับผม
ับ
มาก
ครับ